ไปไปไปอีกแล้วครับ โอ้โห มาอีกแล้ว ไปอีกแล้วครับไปแล้วไปอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับปลาอะไรครับ เอา
Coming like a Hellcat.
ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและกะท่านผู้ชมสุภูทุกคนครับครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่าครับมื้อนี้พามาหาตกปลาคือเก่าครับมาลองเบิ่งหมายใหม่ครับหมายหนองหินครับหนองหินอยู่ขอนแก่นนี่แหละครับจากการหาข่าวมาครับกับพี่ๆน้าๆเพิ่นว่าก็มาตกอยู่ครับแต่ก็บ่เคยได้ปลาปลาบ่กินแต่ก็บ่เป็นหยังครับมา หมายธรรมชาติครับกะธรรมดาครับมือเผื่อมันฟุกให้ครับเผื่อมันกินให้ครับ ว่าสิไปแก้มืออยู่ <laughs> อยู่บอกะโอ้ยย่านเจ็บตัวอีกครับอาทิตย์ก่อนก็เจ็บตัวไปแล้ว <laughs> ฝีมือยังบ่ฮอดดอกครับฝีมือยังบ่ฮอดบ่เหมาดอกครับ <laughs> มาหาตกปลาเค็งน้อยนี่แหละครับ เผื่อมันมีปลาเค็งน้อยมากินให้สักตัวครับกะยังดีครับกะบ่ได้เจ็บตัวครับได้บ่ได้กะบ่เจ็บตัวดอกครับหมายธรรมชาติ <laughs> ครับกะไปติดตามรับชมเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันสิหมดเวลาก่อนครับกับมื้อนี้ก็บ่ได้มีเวลาหลายกับครึ่งวันมีพี่ๆน้าๆเพิ่นว่าอยากให้บอก วันเวลา ในการเฮ็ดคลิปนำ ก็บอกไว้ตรงนี้ครับก็ ต่อไปก็จะพยายามบอกอยู่ครับที่มันบอกได้ครับแต่บางมื้อบางวันก็อาจจะบอกบ่ได้ครับก็คงสิบ่บอกนะครับว่าเป็นหยังคือบอกวันเวลาบ่ได้ <laughs> คงสิบ่บอกนะครับถ้ามันบอกได้ก็สิบอกครับแต่ว่า มันก็บ่ได้ว่าเป็นปัจจัย สำคัญปานใดในการเฮ็ดคลิปหรอกครับว่าสิบอกวันเวลา ท้ายที่สุดก็ในการลงคลิปก็มันเป็นเรียลไทม์บ่ได้ครับเพราะว่ากว่าสิออกมาตก กว่าสิไปตัดอีกมันก็อย่างน้อย2มื้อขึ้นนะครับก็จะได้ลงคลิปมันก็คือเก่าแหละครับบอกวันเวลาไปมันก็บ่ตรงวันดอกครับผมก็สิบอก ที่มันบอกได้แหละครับก็ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่8ครับ8พฤศจิตอนนี้ 10 โมง 50กว่าแล้วครับ4-5 โมงแล้วครับมีเวลาฮอด2 โมงครึ่งครับครับก็ไปติดตามรับชม รุ่นน้ำกันครับมื้อนี้สิได้จักตัวแต่ก่อนที่ผมจะไปตกปลาผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมสู่ผู้สุขคนนะครับที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอของสายฟ้าฟิชชิ่งแล้วก็เขามาให้กำลังใจสู่ผู้สุขคนนะครับก็ขอบคุณหลายๆเลยครับก็ขอบคุณครับ พี่ๆน้าๆท่านไหนที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำก็ดีครับสำหรับมื้อนี้ก็ ไปติดตามรับชมรุ่นนำกันครับมันสิมีแต้มให้พี่ๆน้าๆได้รับชมบ่มื้อนี้ก็เว้าหลายแน่นะครับ <laughs> ไปตกปลานำกันครับ ลุยครับ ครับก็ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง สิได้บ่ ครับมื้อนี้ก็ตกเป็น ระยะ 4-5 ไม้ตายครับ2ตะขอครับ ก็ว่าสิตก36ก็เป็นน้ำมันเป็นตื้นๆอยู่ครับฝั่งนี้ก็เลย ยืดออกไปเป็น4-5ครับ ก็4-5ก็บ่ลึกปานใดครับประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละครับ เอามาลองเบิ่งครับ <laughs> ก็มีหลายท่านเพิ่นว่ามากก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยกินแต่ว่าเพิ่นว่ามื้อใดมันกินก็กิน เอาแม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่เมื่อกี้ แม่นบ่แม่นนะครับมีปลาตอดนะครับ แม่นครับแม่นแม่นปลาครับปลาปลาปลา เอา มีตอดอยู่ครับมีตอดอยู่ มีดึงทุนลงอยู่ครับ หรือแมงปอบ่แม่นแมงปอจับบ่ลงครับไอ้ไม้ตายครับปลานี่แหละครับ ปลานี่นะครับดึงลง ครับมาถอนขึ้นมา ถอนถอน ถอน ถอนมา ถอนมาเฮ้ย ปลาครับปลาปลาปลา ถอนมา มันที่จมก็จม เอามีตอดอยู่ครับมีตอดอยู่ ถอน เอา มีรุ่นอยู่ครับมีรุ่นอยู่ มีรุ่นอยู่ครับมีรุ่นอยู่ แต่ก็โอ้ยจังแม่นล่มคักมื้อนี้ครับ เอ้ย ล่มครับล่ม ครับมื้อนี้ก็โอ้ลืมเสื้อครับลืมเสื้อเป็นบ่มั่นใจจังไดบ่รู้ครับ <laughs> บ่ได้เอาเสื้อมาครับเอ้ยลืมครับลืมเอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เอาไปตอนใด มา ถอนมาเลยที่จมก็จม จมก็จม จมก็จม เหลือแต่ถอน คือกินแบบนั้นวะตะเพียนแท้ครับแบบนี้เอา มีรุ่นครับมีรุ่นมีรุ่น มีกินอยู่ครับมีกินอยู่ ดึงทุนแบบนี้น่าจะตะเพียนแล้วครับ หรือปลาเข็งหน่อยกับบ่รู้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสายหนาใหม่ครับสายหนาใหญ่พอ เดี๋ยวเอา8 ปอนด์ก่อน มีแต่ดึงลงครับมันบ่ถอนครับ นี่แต่ดึงทุนลงนี่ค่อยๆดึงทุนลงนี่ปลาอย่างวะ ถอนมากกันนะ เอาไม่ตายไปวัดตอกยังไงนี่โอ้ย ยัง ไม่ตายนะไม่ตาย ตอกบ่ได้ใส่เลยนี่มันไม่ใช่แล้ว นี่ลงไปใส่เลยครับปลายังวะ เนี่ย ยังไงนี่เฮ้ย จะจมก็จมจะ ถอนไหมถอนถอน ถอนถอนถอนโอ้ยว่าเลย <laughs> ว่าแล้วมันต้องเป็นคนนี้แน่ๆ <laughs> กินแปลกๆมากนะปลาเข็งครับปลาเข็งหน่อย บ่เอาไว้ดอกมันน้อยโพดครับ ปลาหมานก็บ่เอาไว้ดอก ตัวใหญ่ๆกว่านี้ก็สิว่าปลาหมานอยู่ ว่าแล้ว ปลาเล็กไว้ใจผมครับ <laughs> ไปเจอปลานิ่นโบตายสนิท <laughs> เอาแต่ว่าสิไปแก้มือไหมครับ เดี๋ยวให้พร้อมกว่านี้ก่อนครับ มีตัวเดียวนั่นเต ถอน ถอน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  เนี่ยดึงอีกแล้วครับดึงไปอีกแล้วปลาอีหยังนี่เฮ้ย จมก็จมเอาจม จมจม จม <laughs> ดึงลูกตุ่มลงบ่ได้บ่เอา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 มาอีกแล้ว <laughs> เข่งน้อยอีกแล้วครับห้อย สิบ่ได้เก็บไว้บ่เนาะมันก็น้อยโพดบ่เป็นแต่ ปิ้งปิ้งก็บ่เป็นแต่ปิ้งเอ้า ดึงไปไปไปอีกแล้วครับ โอ้โห มาอีกแล้วปลาเข็งโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับสงสัยจะได้เก็บมั้งครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับเอาเก็บก่อนดีกว่า ได้แต่ปลาเข็งนี่แหละ เก็บก่อนครับเก็บก่อน ไปอีกแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับปลาอะไรครับ เอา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 ตะเพียนเด้ครับนี่เอาเอาเอาตะเพียนเด้ครับบาทนี่เอา ตะเพียนมาแล้วครับตะเพียนมาแล้ว ตะเพียนมาแล้วบาทนี่เอาแล้วครับ เสร็จเสร็จงาน นี้มีเสร็จ เต็มปากครับ ตะเพียนมาแล้วครับใสสวย เอา มาแล้วครับมาแล้วครับ ตะเพียนมาแล้ว มาแล้วครับตะเพียนมาแต้มหนึ่งแล้วครับ <laughs> เอา ลองเบิ้งครับคุณว่าปลาบ่กินน้องนี่ จะเจอเหยื่อสายฟ้าเหยื่อปลาเล็ก อดใจบ่ไหวครับปลาเล็กเนี่ย <laughs> หรือว่าสิได้ตัวเดียวครับ บ่ได้ตัวเดียวดอกนะ มาอีกมาอีกเว้ย ครับมาอีกแต้มครับ ตะเพียนครับ ไอ้สวยๆครับ บ่ได้เปิดกล้องอะเห็นเป็นเงียบๆไปก็เลยปิดกล้องไว้ครับ ทุนถอนสุดดอกเลยครับเอา โอเคครับ ครับมาโอ้ยสองแต้มแล้วครับบ่ได้เปิดกล้องครับ กันบ่เปิดกล้องปลากินรวดครับ เห็นเป็นนิ่งๆไปครับ ก็เลยปิดกล้องไว้ สองแต้มแล้วครับสองแต้มแล้ว นะ คืออยู่ครับคืออยู่นี่ สิได้พอทอดอยู่ดอกมั้ง หาแต้มนี่ถือว่า <laughs> สุดยอดเลยครับวันนี้ หาแต้มขึ้นนี่ ครับโอ้ สุดยอดครับสุดยอดครับ <laughs> หมายเด็ดอหลีครับหมายนี่ แต่ก็ว่า พี่ๆนั่นน่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่กับแม่นอยู่ครับ แต่ถ้ามาตอนแรกถ้ามันบ่กินเลยก็สิว่าอยู่ครับแต่ว่าตอนแรกๆมันกินดีอยู่ครับ ปลาเข็งก็กินดี อันนี้ จากได้ ตั้งแต่ ได้ตัวแต้มสองมามิด เงียบกริบเลยครับ อันนั้นก็บ่กระดิกเลยทุ่นบ่กระดิกเลย ว่ามีตอดแน่ก็บ่ครับทุ่นบ่กระดิกเลย สักหน่อยก็สิได้กลับแล้วครับ หมดเวลาแล้ว ครับกะสำหรับมื้อนี้กะคงสิหมดเวลาส่ำนี้ครับโอ้ <laughs> เกือบไปครับเกือบไปเกือบบ่รอดครับยังมีมาแก้นาลาให้อยู่2แต้มอยู่ครับปลาตะเพียนก็ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ถ้าเขาดีกว่านี้คงสิโอเคอยู่ครับก็คิดว่ามันสิเข้าเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันก็ตอนแรกๆก็กินดีอยู่นะครับไอ้ปลาเค็งน้อยก็มีตอดมีหยังตลอดครับลงไปตอนแรกๆพอประมาณ5 โมงไปนะครับ กะนิ่งสนิทเลยครับบ่มีทุนบ่มีกระดิกเลยครับจนมาถึงตอนนี้กับบ่าย2 โมงกว่า2 โมงครึ่งพุ่นแล้วครับก็งงอยู่ครับก็งงอยู่ <laughs> ว่าบ่มีปลากับบ่แม่นครับ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอีหยังครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับก็ยังมีตัวมาแก้นาลาให้คลิปนี้ก็คงสีลำลากันเพียงส่ำนี้ครับเดี๋ยว ไม้นี่ก็สิมาจอบไม้อยู่ครับมาจอบไม้อยู่ครับมันต้องกินดีกว่านี้แน่ครับ <laughs> มันต้องมีมือที่ปลากินดีๆนะครับเพราะว่าใส่ปลาใส่นี่มันต้องเข่าแบบเป็นฝูงเข่าตลอดนะครับเพราะว่าปลาใส่บ่ใหญ่ครับใส่กำลังห่าวครับปลาตะเพียนนี่สำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงส่ำนี้ครับก็เจอกันคลิปต่อไปครับว่าสิพาไปตกปลาอยู่ไสหรือพาไปเฮ็ดหยังก็เจอกัน คลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงส่ำนี้ครับก็สวัสดีครับ